สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บริษัทชีวิตอีซูซุอำเภอชุมแพนะครับกะจะขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับมื้อนี้เข้ามาในงานปลูกป่านะครับของ ISUZU V-Cross นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากสัมภาษณ์คุณพี่อีทนะครับ นิดนึงว่าเป็นจังไดครับงานมื้อนี้โอเคบ่
ค่ะ ค่ะ
ที่เฮามาร่วมนะครับเดินทางมาไกลพอสมควร
ค่ะ ค่ะก็ <chuckles> โอเคค่ะ
ครับ โอเคนะครับเนาะมีความสุขก็รู้สึกว่าได้เฮ็ดกิจกรรมเนาะ
ค่ะ มีความสุข ค่ะ
และก็อยากถามว่าที่ใช้ ISUZU เนี่ยมีความภูมิใจตรงไหนครับกับแบรนด์ ISUZU ของเฮาครับพี่อีทครับ
ค่ะ มีความภูมิใจในการที่เราตัดสินใจถูกต้องตั้งแต่แรกที่เราเลือกเลือกใช้
ครับ
ISUZU เพราะว่าครอบครัวเรา
ครับ
หรือจะเรียกว่าตระกูลเรานะคะเรียก
ครับ
เรียกใช้ เอ่อ ที่จะ รถที่เราจะเลือกใช้น่ะค่ะ คือ ISUZU เลย
อีซูซุเลยเนาะ
ค่ะ ถ้า ถ้าคิดจะซื้อรถ
ครับ
แบรนด์แรกของเราคือ ISUZU อยู่ในใจอยู่แล้วที่เราเลือก
อีซูซุเนาะ ไม่ใช่เฉพาะครอบครัว
ไม่ใช่เฉพาะครอบครัว ก็คือญาติพี่น้อง เรียกว่าทั้งตระกูลน่ะค่ะ
เรียกว่าเป็นตระกูลอีซูซุเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเป็นตระกูล ISUZU เลย
ครับ
ค่ะ
สำหรับคุณแม่เป็นไงครับ การใช้อีซูซุครับแม่นิดนึงครับ
ดีค่ะ
ดีเนาะ
แม่ชอบ
แม่ชอบ
อ่า แม่ซื้อมาสี่คันแล้วล่ะจ้ะนี่แหละ
ครับ
รถใหญ่รถเล็กแม่ก็ใช้เหมือนกัน
ครับ
แม่เลยว่าชอบนิสัยของ ISUZU เป็นคนเป็นรถที่รักเจ้าของ
รักเจ้าของเนาะแม่เนาะ
ถนนขรุขระก็พาไปดี ถนนยังไงก็ไปได้แบบมั่นใจค่ะ
พาไปดี เรียกว่าช่วงล่างนุ่มนวล
นุ่มนวล
บ่กระโดดเนาะแม่เนาะ
จ้าไม่กระโดด
ประหยัดน้ำมันพร้อมบ่ครับแม่
ประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
นี่ครับคือคำยืนยันจากปากลูกค้า
ด้วยแม่ชอบ อะไรก็หาง่าย
ครับไม่ใช่
ค่ะ
ถูกใจ
แค่
จ้ะ
ไม่ใช่แค่ครอบครัว ISUZU เพราะเราคือตระกูลอีซูซุ
ค่ะ ตระกูล ISUZU
ตระกูล ISUZU
ขอบคุณมากๆครับผม
จ้ะ
นี่เลยครับผม
จ้ะ
ยืนยันจากผู้ใช้ตัวจริงครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ บริษัทชีวินอีซูจำกัดอำเภอชุมแพ
ครับผม
ครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์สดๆลูกค้าที่ใส่วีคอร์ด
ครับผม
พี่โอมนะครับเนาะ
ครับผม
ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับมื้อนี้ที่มาเที่ยวร่วมกันเป็นไงครับ สนุกม่วนบ่
ครับ สนุกมากเลยครับ
สนุกมากครับ
ครับผม
อ่าวิวก็งามอยู่เนาะพี่เนาะ
วิวสวยงามมากครับภูผาม่านครับ <chuckles>
ครับ ครับขอสัมภาษณ์ความรู้สึกประทับใจกับ ISUZU V-Cross คันที่เราขับมื้อนี้เป็นไงครับ
ครับ
การใช้งานมีความสุขแบบใดครับ
มันเป็น เป็นรถที่ถือว่าอันดับหนึ่งเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ขับนิ่มขับสบาย
ครับผม
รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับ
ขับนิ่มสบายเนาะพี่เนาะ
ครับ ถ้าใครกำลังมองหารถ
ครับ
ยี่ห้อตอนนี้ก็ผมว่าแนะนำ Isuzu ครับ
ครับ
เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมครับ
ประทับใจ ครับผม รู้สึกว่าการใช้งานนี่คือนิ่มนวลเนาะพี่เนาะ
ครับ นิ่มนวลครับ
ครับ
การขับเคลื่อนสี่ล้อก็โอเคครับ
ครับ ครับ นี่คือคำยืนยันจากปากคุณลูกค้า
ถือว่าสุด ครับผมครับ
ที่ใช้วีคอร์ดครับ
ครับ
บริษัทชีวินอีซูซุขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่า ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อล็อกครับ
อ่า พี่ล็อกเนาะ
ครับ
อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกด้วย
ตื่นเต้นเนาะมาทำกิจกรรมวันนี้ <chuckles> สนุกไหมคะ
ใช่ครับ สนุกครับ สนุกครับ
อาจจะร้อนหน่อยเนาะ
ครับอือธรรมดา
ค่ะแต่ว่า ช อ่า ค่ะ แต่ยังไงก็พามากินข้าวเนาะวันนี้แล้วก็
ครับ
อ่า อยากจะถามพี่ล็อกนะคะว่า อ่า ทำไมถึงเลือกซื้อรถ Isuzu เอ่อ V-Cross
เป็นรถที่อยากได้อยู่แล้วครับ
อาค่ะ
เพราะว่าครอบครัวก็ใช้ ISUZU
อืม เป็นครอบครัว
ใช่ครับ
Isuzu เลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่า ในความประทับใจของรถ Isuzu อะค่ะ ประทับใจยังไงคะกับตัว V-Cross
ขับสบายดีครับขับนุ่ม
อืม
แล้วก็เหมาะกับการใช้งานลุย
อืม ประหยัดน้ำมัน <chuckles> ประหยัดน้ำค่ะอือ
ๆหน่อย ใช่ครับลุย ประหยัดน้ำมันนี่
ค่ะ
ต้องยอมครับ ต้องยอม
อ๋อ ค่ะ อ่า แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ
ครับ
ขอ สาม คำกับ อ่า Isuzu V-Cross ของเราค่ะ
ดีมาก ๆ ครับ
ดีมาก ๆ อืมตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะคือดีมากๆ
ใช่ครับ ตอบโจทย์ครับ ครับใช่ครับ
เนาะค่ะ แต่ยังไงก็ อ่า ขอบคุณคุณล็อกมากนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวยังไง อ่า เชิญไปกินข้าวต่ออีกทีนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ